สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับพบกันคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งเสารั้วเสากำแพงนะครับเป็นเสาสำเร็จรูปนะครับ จะมีวิธีตั้งแบบใดนะครับให้เสา ตรงนะครับเสาเขาเป็นแนวตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ มารับชมวิธีการตั้งไปทำกันกับผมช่างนันพาเฮ็ดพาทำได้เลยนะครับ ครับอันดับแรกผมก็จะตั้งเสาต้นแรกนะครับ ให้ตรงนะครับและต้นสุดท้ายนะครับให้ตรง ก่อนนะครับทั้งสองต้นแล้วก็ดึงเชือกนะครับ ดึงเชือก พังจากเส้นล่างแล้วก็ เส้นข้างบนนะครับสองเส้นนะครับ เส้นล่างและเส้นบนบนนะครับเพื่อเป็นเชือกแนว นะครับ ในการตั้งเสาต้น ต่อๆไปนะครับ ระยะ ห่างของเสา ผมก็จะเอาที่ สองเมตรห้าสิบนะครับ สองเมตรห้าสิบนะครับ ระยะห่างของเสาแต่ละต้นนะครับ นะครับผมได้ตั้งไว้ ตั้งไว้เบิดแล้วนะครับแต่ยังบ่ตรงนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือจะเฮ็ดให้ตรงนะเป็นแนวเดียวกันนะครับ นี่คือ เครื่องมือที่ผมจะใส่ในการตั้งเสามือนี้นะครับจะมีตลับเมตรนะครับดินสอแล้วก็ ระดับน้ำนะครับ นี่ก็คือทรายนะครับเป็นทรายผสมปูนนะครับ ขาไปคือทรายนะครับจะเป็นตัวหนุนตัวร่องตีนเสานะครับเพื่อให้เสาเขาตรง นะครับ นะครับเชือกที่ผมดึงไว้ก็เรียบร้อยแล้วครับดึงไว้ทั้งเส้นล่างและเส้นบนนะครับ สองเส้นนะครับเป็นเชือกแนวนะครับเพื่อจะได้ขยับเสาให้ ได้ตรงนะครับให้ได้กับเชือกนะครับ ครับอันดับแรกผมจะแบ่งครึ่งหน้าเสานะครับ แบ่งครึ่งนะครับ เสาผมหนาสิบสามผมก็จะแบ่งที่หกเส้นครึ่งนะครับ เป็น ศูนย์กลางของหน้าเสานะครับ หลังจากนั้นก็จะวัด นะครับ จากนี่นะครับจาก กลางกึ่งกลางของเสาต้นที่ตั้งแล้วนะครับนี่ต้นที่ตั้งเที่ยงตรงแล้วนะครับวัดออกไปนะครับ ที่สองเมตรห้าสิบนะครับ สองเมตรห้าสิบนี่คือความ ยาวของความ ยาวนะครับของแต่ละต้นของสองเสาแต่ละต้นนะครับคือ จะห่างกันอยู่ที่สองเมตรห้าสิบทุกต้นนะครับ ทำการมาร์กกับเชือกเอ็นไว้นะครับ เชือกผังนะครับ ใส่ เมจิกนะครับมาร์กไว้กับเชือกนะครับ และจะวัดนะครับความกว้างของหน้าเสาแล้วก็แบ่งครึ่งกลางนะครับ แบ่งครึ่งหนึ่งของหน้าเสานะครับความความกว้างของหน้าเสานะครับ นะครับ ก็จะได้จุด mark สองจุดนะครับคือ จุด mark อยู่ เชือกนะครับ
อันนี้เสีย
นะครับจุด mark อยู่กึ่งกลางของหน้าเสานะครับ สองจุดนะครับ และจะผมจะขยับ
ตัวงัดลง
เสานะครับ เพื่อจะให้จุด mark ทั้งสองจุด ตรงกันนะครับ จุด mark อยู่เชือกและจุด mark อยู่กึ่งกลางของหน้าเสา ให้ตรงกันนะครับ ให้ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ โดยการใช้ไม้งัดนะครับ งัดขยับตีนเสานะครับ นะครับ ขยับให้ใกล้เคียงกับเชือกทั้งเส้นล่างส่วนเส้นบนนะครับ หน้าเสาให้ใกล้เคียงกันนะครับให้ใกล้เคียงกับเชือกเส้นล่างเส้นบนนะครับ นะครับขยับให้ได้ใกล้เคียงที่สุดเพื่อจะ ตั้งเสาได้ง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะนำทรายไปหนุนไปรองนะครับขยับเสาให้ได้ ใกล้เคียงที่สุดนะครับใกล้เคียง กับจุด mark และเส้นเอ็น เส้นเชือกนะครับข้างล่างข้างบน นะครับ เช็คเบื้องนะครับโดยระดับน้ำ นะครับ เสาเขาล่มไปข้างใดนะครับเอียงไปข้างใดก็ คอยหนุนทราย ด้านนั้นนะครับ นี่คือผมยังขยับเสาให้ตรงกันนะครับระหว่าง สองจุดนะครับจุด mark สองจุด จุด mark อยู่เชือกกับจุด mark อยู่กึ่งกลางของหน้าเสานะครับให้ตรงกันนะครับ นะครับไปตรงกันแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตรงกันแล้วนะครับ แล้ว ทำการเช็คด้วยระดับน้ำนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่บ่มีเชือกนะครับ
ใต้ลง
เช็คด้วยระดับน้ำนะครับ
ใต้ลงข้างนี้
เสาเสาเอียงด้านใดก็ ให้หนุนทรายนะครับโดยการ โน้มเสาไป ให้ตีนให้ตีนเสาเปิดขึ้นนะครับเปิดอ้าขึ้นนะครับ หนุนด้วยทรายนะครับร่องด้วยทรายนะครับเข้าไปนะครับ เอาเข้าไปได้ทำการเช็คเบื้องนะครับ ในเชือกบ่อนะครับข้างบนข้างล่างนะครับ อย่าให้ดันเชือกนะครับอย่าให้หนุนเชือกนะครับ ด้านข้างที่ไม่มีเชือกก็ใส่ระดับน้ำเช็คเบื้องนะครับ ให้ตรงนะครับให้ได้ตามระดับน้ำนะครับ ข้างที่มีเชือกก็ ให้ได้ตามเชือกนะครับแต่อย่าให้หนุนเชือกนะครับ
เดินกลับขึ้นมาเลย
ให้ห่างเชือกข้างล่างข้างบนให้ห่างเท่าๆกันนะครับ
แบบเก่า
ประมาณสองมิลนะครับ ได้นะครับห่าง อย่าให้ดันเชือกนะครับ นะครับ นี่นะครับคือตรงกันแล้วนะครับจุด mark สองจุด จุดอยู่เชือกกับจุดอยู่หน้าเสาตรงกันนะครับ เชือกนะครับ ดังด้านที่ ดันเชือกนะครับถ้าดันเชือกก็คือ ขยับเสาอะไรก็ หนุนนะครับ นี่นะครับให้ห่างกันแบบนี้นะครับประมาณสองมิลนะครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างกันกับห่างเท่าๆกันนะครับประมาณสองมิลนะครับ ก็คือตรงนะครับก็คือตรงแล้วนะครับ บ่เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ หลังจากต้นนี้เสร็จนะครับผมก็จะ ตั้งต้น นี้นะครับต้นต่อไปนะครับ ผมก็จะ วัดระยะนะครับจาก ศูนย์กลางของหน้าเสาต้นที่ตั้งเสร็จนะครับ วัดมายังต้นต่อมานะครับ มาร์กใส่กับเชือกคือเก่านะครับสองเมตรห้าสิบนะครับ มาร์กอยู่กับเส้นเชือกนะครับ ครับ มาร์กไว้เส้นเส้นเชือกนะครับ หลังจากมาร์กกับเชือกสองเมตรห้าสิบมาร์กกับเชือกแล้วนะครับ วัดกึ่งกลางแบ่งกึ่งกลางของหน้าเสานะครับ มากับหน้าเสานะครับตัวนี้นะครับมากับหน้าเสานะครับ คือคือ คือเก่านะครับเป็นแบบเก่านะครับ แบบต้นที่แล้วนี่นะครับ นะครับหลังจากได้ จุด mark สองจุดแล้วครับ จุด mark อยู่เชือกครับจุด mark อยู่หน้าเสาก็ ทำการขยับเสาให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ให้จุด mark ทั้งสองจุด อยู่ตรงกันนะครับ อยู่ตรงกัน นะครับด้านที่มีเชือกก็เช็คด้วย ระดับน้ำนะครับ พยายามให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ครับ นะครับอีกด้าน ด้านที่มีเชือกนะครับที่มีเชือกเป็นเกณฑ์เป็นพังนะครับเป็นแนวก็ให้ ดันให้งัดเสาคือเก่านะครับขยับเสา ให้ได้ใกล้เคียงกับเชือกนะครับอย่าให้ห่างเชือกหลายนะครับ ให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ห่างเชือกประมาณ มิลสองมิลก็พอนะครับให้ใกล้เคียงที่สุด นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากใกล้เคียงดีแล้วนะครับเช็คเบิ่งใกล้เคียง แล้วนะครับ ถ้าเสายังล้มยังเอียงอยู่นะครับ นะครับยังดัน ยังดันเชือกอยู่นะครับดันเนี่ยนะครับ นะครับด้านล่างก็ ยังติดอยู่นะครับ นะครับ ด้านจุด มาร์กสองจุดก็ ให้ตรงกันนะครับ ถ้ายังดันเชือกอยู่นะครับให้ ร่องโดยทรายนะครับ ร่องโดยทรายการ โน้มเอียงเสาไปด้านหนึ่งให้ตีนเสาอ้าขึ้นนะครับแล้วหนุนนำทรายเข้าไปหนุนนะครับ ค่อยหนุนเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพื่อ เสาของเราจะได้ ออกจากเชือกนะครับจะได้บนุนเชือกนะครับ จะได้ห่างเชือกออกนะครับ ด้านที่บ่มีเชือกก็นำ ระดับน้ำนะครับมาเช็คนะครับมาวัดเบิ่งนะครับ ถ้ายังเอียงอยู่ ก็ทำการหนุนด้วยทรายนะครับ โดยการโยกเสาไปนะครับโน้มเสาไป ให้ตีนเสาอ้าขึ้นนำทรายเข้าร่องนะครับ หลังจากนั้นก็เช็คเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เช็คเบิ่งเรื่อยๆจนกว่าจะได้ระดับน้ำนะครับ ด้านที่มีเชือกคือกันนะครับด้านมีเชือกก็ เช็คเบิ่งนะครับถ้ายังติดนะครับหน้าเสายังติดยังดันเชือกอยู่นะครับ ก็ให้ ร่องด้วยทรายหนุนด้วยทรายคือเก่านะครับ นะครับ นะครับเช็คเบิ่งนะครับ ถ้ายังดันเชือกนะครับก็ให้ โน้มเสา ไปอีกด้านหนึ่งนะครับหนุนด้วยทรายนะครับนำทรายลงไปหนุนนะครับ แล้วก็เช็คเบิ่งนะครับ ให้ห่างจากเชือกนะครับทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ ประมาณสองมิลนะครับให้ห่างจากเชือกเท่าๆกันนะครับ เสาเขาก็จะคือจะตรงนะครับถ้าห่างจากเชือกเท่าๆกันนะครับข้างล่างสองมิลข้างบนสองมิลนะครับ เสาเขาจะตรงเลยนะครับ ทุกต้นนะครับจะตรงเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับ นะครับหลังจากที่ผมตั้ง ตรงเซตทุกต้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะนำปูน นะครับนำปูนไปเท ทับตีนเสานะครับ นะครับโดยการผสมปูนเทนะครับใส่กับหินนะครับ เพื่อนำไปเท ตีนเสานะครับเททับตีนเสาเทโอบตีนเสานะครับเทหุ่มไปเลยนะครับ เสาเรา จะได้บ่เคลื่อนที่นะครับ จะได้บ่เซนะครับ นะครับนำปูนไปเท หุ้มตีนเสาไว้นะครับ เพื่อเสาจะได้บ่โยกบ่เซนะครับบ่เคลื่อน นะครับ นะครับเทเททับไปเลยนะครับ เทเต็มหลุมนะครับ ให้ ความหนาประมาณสิบห้าเซนนะครับความหนาของปูนที่เราเทลงไปนะครับ ได้ความหนาประมาณสิบห้าเซนนะครับ นะครับเทให้รอบ รอบเสาเลยนะครับ นะครับได้ ได้สิบห้าเซนนะครับก็จะถ่วมตีนเสาพอดีนะครับ ปรับให้เรียบสวยงาม นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือ เสร็จนะครับ ตัวนี้คือเสร็จพอแล้วนะครับคือเสร็จแล้วนะครับรอแค่ปูนแห้งนะครับ ผมก็จะได้มาทำคานนะครับ สอดเหล็กมัดคานเข้าแบบเทคานต่อไปนะครับ ผมจะเท ทุกต้นนะครับเทหุ่มตีนเสานะครับเททับตีนเสาทุกต้นนะครับ ที่ตั้งเสร็จนะครับ เพื่อกันบ่ให้เสาเฮา เซ่นะครับบ่กันบ่ให้เสาเฮาเคลื่อนนะครับ นะครับเทประมาณสิบห้าเส้นนะครับ ปรับหน้าปูนให้เรียบ นะครับ เททุกต้นนะครับ ตั้งมือนี้ก็สิบกว่าต้นนะครับ แถวนี้นะครับประมาณสี่ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ ใส่เสาไป สิบกว่าต้นนะครับ ครับหลังจากเทแล้วนะครับเทปูนแล้วเทหุ้มตีนเสาแล้วก็รอให้ปูนแห้งนะครับสักมือหนึ่งนะครับ ค่อยจะมา สอดเหล็กนะครับมัดเหล็กเทคานต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปตั้งเสานะครับเสารั้วนะครับเสากำแพงหวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่างนัน พาเฮ็ดพาทำไว้นำแน่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจากลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ